วันนี้มาปลูก รดน้ำต้นไม้ เจอเห็ด เจอเห็ดค่ะ ก็เลยจะเก็บเห็ด นี่นะคะ เห็นเห็ดไหม เนี่ย เห็ดอะไรไม่รู้อะ แต่จะเก็บไป เผื่อมีเผื่อมันกินได้จะถามผู้รู้ เพราะข้างล่างมันเป็นสีเทาๆ มันเหมือนเห็ดฟาง มันไม่สีดำ นี่ เห็ดอะไรไม่รู้ ดูดิมันขึ้นเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ มันเคยขึ้นมันก็ต้องขึ้นอีกแน่ๆเลย หน้านี้มันเป็นหน้าเห็ดแล้ว เพราะว่าที่นี่นาเห็นเห็ดเนี่ย เห็ดที่มันกินได้ข้างๆบ้านนี่นาขึ้น เดี๋ยวจะต้องไปหาเก็บใน อ่า นี่ ไปหาเก็บในที่ เคยเก็บทุกปีนะคะ เห็นไหมเนี่ย ดอกเห็ด ไม่รู้เห็ดอะไร นี่เพื่อนๆ มันเหมือนเห็ดฟางบ้านเราเลย นี่น่าเหยียบมันเมื่อกี้นี่มองไม่เห็น เก็บตรงนี้ที่เนี้ย มาเก็บตรงเยอะๆนี่ เยอะมาก อยู่ในพงหญ้า เห็ดหัวหญ้าเปล่า น่าจะกินได้อยู่นะ เพราะว่านี่นะมันเป็น ข้างล่างมันเป็นสีเทาๆ ลงลง ลมแรง ลมแรงแรง แสดงว่ามันกินได้อยู่นะ เพราะว่ามีอะไรแทะ มีอะไรแแทะเขาอยู่ กรอบกรอบ อืม แตกง่ายง่ายเลย หน้าสด ไม่อยากจะออกเท่าไหร่ เห็ดโคนเปล่าวะเนี่ย เหมือนเห็ดโคนที่เก็บแถวบ้านเลย แถวบ้านเรา เยอะมาก เป็นจุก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 อยู่เลย ตั้งกล้องก็ไม่มี อืม เกิดอยู่ในพงหญ้า เออ แกะแรงไม่ได้ กรอบมาก ไม่รู้กินได้เปล่านะ เก็บไปงั้นแหละ เดี๋ยวต้องไปถามผู้รู้ ใครรู้ก็ส่ง อันนี้มาบอกด้วยนะคะ ดูมันแห้งเหี่ยวไปแล้วเนี่ยก็มี โอ้แสดงว่ามันขึ้นตั้ง นานแล้วเนี่ย จุดแห้งเหี่ยวก็มี จุดที่แห้งไปก็มี ขึ้นจนแห้งก็มี โอ้ยขอให้กินได้ด้วยเถอะ ถ้ากินได้จะมาเก็บนี่อีก แสดงว่ามันขึ้นประจำ เฮ้ย หัก เก็บจากโน้นทีนี้ <sighs> ทำยังไงเนี่ยดูดิ ตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็มี ก็เกิดอยู่ในตอไม้ ได้เป็นกระจุกเลย ไม่รู้เห็ดอะไร ไม่เป็นผู้สันทัดเห็ด แต่ก็เก็บไป เหมือนเห็ดเม้นเห็ดหูหญ้าหัวหญ้า อืม โอ้ได้ตั้งเยอะ ถ้ากินได้จะดีมากเลยนะเนี่ย เจ็ดแล้ว ดูสิ ได้ตั้งเยอะ ทีเดียวนะเนี่ย จุดเดียวนะคะเนี่ย ดูดิ ได้ตั้งเยอะ โอ้ ไม่รู้เห็ดอะไร ใครบอกก็ส่งมาบอก ใครรู้ก็ ช่วยบอกส่งมาบอกด้วยนะคะ โอเคนะคะ ขอรดน้ำต่อต้นไม้ก่อน นี่ค่ะ